สวัสดีจ้า มาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องคะ มาค่ะ มื้อนี้กินข้าว แกงเคยอีกแล้ว แกงเคยรอบสองค่ะพี่น้องคะ มันแซ่บตุกมากนี่ แกงเคยสำเร็จรูปใส่กระปุก เทกินได้เลยค่ะพี่น้องคะ อันนี้ให้พี่ละเปิดฝาไว้ให้แล้วว่าฝาเปิดยาก โอ้ เนื้อปลา ได้หลายแฮงค่ะพี่น้องคะ เครื่องสมุนไพรมาแน่นๆค่ะทุกคน แล้วก็นี่ กินคู่กับสะตอดองคือแซ่บมาก ขาดบ่ได้เลยสะตอดอง สะตอดองของครัวไทยๆ เม็ดโอโปเอเปะแฮงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะตักแบ่งใส่ถ้วยกินนะคะทุกคน สิได้ให้ผู้อื่นเขาได้กินนำ กินไปกินมาก็จกกินในกระปุกคือเก่าพี่น้อง กินกับพี่ใหญ่ลาดอกอะ เทน้ำนิดนึง น้ำสะตอเพิ่นนี่แซ่บแฮงบอกเลย อันนี้คือกินบ่อยมากนะเนี่ย สะตอดอง ทุกคน แกงเคย เลิศ อันนี้ หอมเข้มข้นถึงเครื่องสมุนไพร เพราะว่ากินมาแล้วไง เลยบอกได้ก่อนกิน นี่ พิเศษ ปลาส้มทอดสำเร็จรูป ได้มาก็เอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันอุ่นกินได้เลยค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวสิลองกินเบิ่ง แซ่บ เลิศมาก บอนท้องมันๆนี่แซ่บ ลองกินกับพริกสด ไผมักกินกรอบๆแห้งๆ อุ่นดนๆ มาแล้วเด้อพี่น้อง มาช้าแต่มานะ ยอดมะละกอ ได้มาสองยอด ไปเก็บเฮือนมีจีนมา กินเบิ่งพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใด กับแกงเคยเบิ่ง ขมมาก มะละกอ สดมะละกอขมแฮง เบิ่งเนื้อปลา เนื้อปลาในกระปุกแกงเคย หนึ่งกระปุกได้ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ปลาส้มทอดแซ่บแฮงพี่น้อง นัว กินกับอันนี้ พริกสด แซ่บ ส้มบ่หลาย เค็ม ส้มนิดหน่อย <coughs> เค็มแล้วก็เปรี้ยวนิดหน่อย ปลาส้ม กินกับข้าวนัวพอดีพี่น้องเอ้ย ลิ้นไหม้ ลิ้นไหม้มาตวยนำ มื้อนี้ก็สิกินทั้งมือแล้วก็ทั้งกระบวง มะเขือต้ม ต้มละหวาน มาค่ะ จวกใส่หอมแขก ยอดมะละกอ ขมกว่ามะระอีก ไผบ่กินขม อย่าไปหากินเด้อพี่น้อง ขมมาก ขอเตือน กระปุกนี่ เสียไปให้หมู่พญาละลองซิมมึง เขาเห็นกินนะเขาว่ามันเป็นจังไดเขาอยากซิม จะเอาไปให้เขาลองซิมมึง แบ่งไว้ ยอดมะละกอ แกงเคย เพิ่มเขากันใช่ไหม
ปลาแดดเดียวปลากรอบมากันแล้วนะคะ ปลาช่อนปลานิลปลา สวายแดดเดียวปลาดุกแดดเดียว ในด้านไข่ไก่เราก็มีนะคะไข่ไก่จากฟาร์มแปดริ้ว ไข่เป็ดไข่ไก่ไข่เค็มไข่เยี่ยวม้าไข่ไก่ใบใหญ่ๆมากันแล้วนะคะ ซื้อปลากันนะคะปลาแดดเดียว ปลาแดดเดียวปลากรอบมากันแล้วนะคะ ปลาช่อนปลาสลิดปลานิล ปลาสวายแดดเดียวปลาดุกแดดเดียว ในด้านไข่ไก่เราก็มีนะคะไข่ไก่จากฟาร์มแปดริ้ว ไข่เป็ดไข่ไก่ไข่เค็มไข่เยี่ยวม้าไข่ไก่ใบใหญ่ๆมากันแล้วนะคะ ซื้อปลากันนะคะปลาแดดเดียว ปลาแดดเดียวปลากรอบมากันแล้วนะคะ ปลาช่อน ปลาสลิด ปลานิล ปลาสวายแดดเดียว ปลาดุกแดดเดียว ในด้านไข่ไก่เราก็นะคะ
แซ่บมาก ยังอุ่นๆอยู่เลยเดี๋ยวนี้พี่น้อง ปลา
แปดริ้ว
แล้วชิ้นหนึ่งคือใหญ่มาก
ไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม้า ไข่ไก่ใบใหญ่ๆมากันแล้วนะคะ ซื้อปลากันนะคะ ปลาแดดเดียว ปลาแดดเดียว ปลากรอบมากันแล้วนะคะ ปลาช่อน ปลาสลิด ปลานิล ปลาสวายแดดเดียว ปลาดุกแดดเดียว ในด้านไข่ไก่เราก็มีนะคะ ไข่ไก่จาก
พี่น้อง
ไข่เป็ด ไข่ไก่
ผักกะหลาย บ่ฮู้สิกินอันใดก่อนเลย
ไข่ไก่ใบใหญ่ๆมากันแล้วนะคะ ซื้อปลากันนะคะ ปลา
อิ่มแล้วค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมากินข้าวกับแกงเคย แล้วก็สะตอดองของครัวไทยๆ ปลาส้มทอดสำเร็จรูปของครัวไทยๆเหมือนกันค่ะ ใผอยากกินคือตุ๊กก็ไปหาเบิ่งเด้อค่ะ พิมพ์ว่าครัวไทยๆค่ะพี่น้องค่ะ ทางเพจแล้วก็ช่องทางอื่นก็พิมพ์แบบนี้ได้คือกันค่ะ เอาละค่ะ ถ้าใผมักคลิปนี้ มักเมนูนี้ ตุ๊กฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปในตุ๊ก <laughs> เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ตุ๊กนำเด้อค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ